สมรังสีผู้นำฝ่ายค้านกัมพูชาซึ่งตอนนี้ลี้ภัยอยู่ที่ฝรั่งเศส
วันนี้ออกแถลงการผ่านทาง Facebook ค่ะโจมตีฮุนเซนบอกว่าที่มาโจมตีไทยเนี่ยไม่ได้มาจากความรักชาติหรอกแต่เป็นเรื่องส่วนตัวและหวังผลการเมือง
โจมตีฮุนเซน ยังไง
บอกว่าการที่ฮุนเซนโกรธแค้นประเทศไทยไม่ใช่รักชาติแต่เป็นเพราะ ความหวาดกลัวฮุนเซนกำลังตื่นตระหนกว่ามีความเป็นไปได้ที่ระบอบของตนจะล่มสลายระบอบที่ว่านี้มีความเกี่ยวข้องกับเครือข่ายอาชญากรรมระหว่างประเทศตอนนี้มีภัยคุกคามเพิ่มขึ้นต่อแหล่งรายได้ที่ผิดกฎหมายซึ่งค้ำจุนอำนาจของเขากล่าวคือกลุ่มอาชญากรรมที่ควบคุมโดยมาเฟียจีนและอยู่ตามแนวชายแดนกำลังถูกเจ้าหน้าที่ไทยปราบปรามอย่างไม่เคยมีมาก่อนดังนั้นถ้อยแถลงที่ต่อต้านไทยของฮุนเซนก็เป็นเพียงฉากบังหน้าจริงๆแล้วเนี่ยความไม่พอใจที่แท้จริงก็คือความพยายามของไทยในการรื้อถอนขบวนการหลอกลวงทางไซเบอร์ที่ดำเนินงานโดยจีนอยู่ตามแนวชายแดน
และขบวนการนี้
กลายมาเป็นแหล่งรายได้ผิดกฎหมายที่สำคัญต่อรัฐบาลพนมเปญในปัจจุบัน
โดยสร้างรายได้ประมาณ 12,000 ล้าน US ดอลลาร์ต่อปี
เกือบครึ่งหนึ่งของ GDP กัมพูชา
และ
ได้รับการคุ้มครองจากผู้มีอิทธิพลในรัฐบาลรวมถึงสมาชิกในครอบครัวฮุนเซน
เมื่อ